สวัสดีครับ ผมจะสาธิตวิธีการใช้โปรแกรมประเมินโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารครับ ก่อนอื่นท่านจะต้องเข้าไป สำรวจรายชื่อตัวเองตามไฟล์ user name password ที่ ให้ไปเป็นไฟล์ Excel มานะครับ สมมติผมจะไปค้นหาโรงเรียน ผมชื่อโรงเรียนบ้านจตี ที่แท็บโรงเรียนนะครับก็พิมพ์คน จตี Enter นะครับ ก็ คัดลอก user ตัวนี้นะครับเรียนบ้านจตี ข้างล่าง เสร็จแล้วท่านก็ไปเปิดในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เข้าไปใน เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ssar asia/thailand นะครับ จะไปสู่หน้าแรกของโปรแกรมนะครับ จะมีข้อมูล อยู่ประมาณ 3-4 ส่วนนะครับ ด้านซ้ายโรงเรียนนี้จะเป็นหน้าที่โรงเรียนเข้าไปประเมินโดยตรงนะครับ รับรองนี่จะเป็นข้อมูลของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับจะเป็นไฟล์ ที่ท่านจะดาวน์โหลดไปใช้นะครับเป็นคู่มือการใช้สำหรับโรงเรียนคู่มือของเจ้าหน้าที่เขต username password ของเจ้าหน้าที่เขต แล้วก็ username password ของ โรงเรียนนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับท่านก็คลิกที่ปุ่ม School นี่นะครับบนโรงเรียน บันทึก ชื่อลงไปนะครับเป็นรหัสของโรงเรียนที่ท่านค้นหานะครับโรงเรียนบ้านตะตีนะครับ คัดลอกรหัสตรงนี้ไปนะครับ ลงไป sign in เข้าไปนะครับ ก็จะไปข้อมูลโรงเรียนบ้านจตีนะครับ ข้อมูลใดที่ไม่สมบูรณ์นะครับท่านก็ เพิ่มเติมข้อมูลเข้าไป หลังจากนั้น คือผู้บริหารเราก็ตรงนะครับ ก็ไปเพิ่มข้อมูลนะครับ ที่ใหม่ อันนี้จะเป็นข้อมูลนักเรียนข้อมูลครู ข้อมูลผู้บริหารข้อมูลประชากรนะครับ ของปีนี้สมมตินักเรียนของโรงเรียนบ้านจตีมีอยู่ 85 คนนะครับ เรียนประถมอยู่ 138 คน โรงเรียนมัธยมต้นมีอยู่ 96 คนนะครับม.ปลายไม่มีโรงเรียนมีสมมติเป็นประมาณนี้นะครับสมมติ ช่องสุดท้ายช่องรวมนักเรียนเนี่ยจะเป็นข้อมูลประมวลผลอัตโนมัตินะครับท่านก็ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ดำเนินการต่อไปมี2ขั้นตอนคลิกตัวนี้นะครับหรือคลิกที่หัวแท็บนี้ก็ได้ ข้อมูลครับผู้บริหารมี1คนข้าราชการครูมีอยู่11 คน พนักงานราชการมี2คนลูกจ้าง1คน จ้างสาย ปฏิบัติการสอน1คน ไม่มีสมมตินะครับ สมมติทั้งหมด16คน ดำเนินการต่อไปนะครับข้อมูลประชากรมีเท่าไหร่สมมติว่ามี 1,350 คนนะครับเป็นกลุ่มประชากรชาติพันธุ์ทั้งหมดเลย 1,350 คน สมมตินะครับ ก็นักเรียนพักนอน มีเท่าไหร่มีกี่คน มีอยู่นักเรียนภาคนอนมีอยู่200เป็นชาย100เป็นหญิง100ครับ ข้อมูลครบทุกแท็บแล้วนะครับก็ ดำเนินการบันทึกซึ่งจะอยู่ในแท็บสุดท้ายนะครับแท็บข้อมูลเรียน บันทึกจะเข้ามาอยู่ในหน้าจอ ด้านล่างตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ท่านยังเพิ่มข้อมูลที่เป็นนักเรียนชนเผ่าไม่ได้นะครับอาจจะต้องทำการ refresh ตรงนี้ ก็จะมีข้อมูลนะครับโชว์ตรงนี้แล้วพร้อมกับผมให้บันทึก รายละเอียดของจำนวนนักเรียนแยกกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ สมมติว่าผมจะเพิ่มใหม่นะครับเพิ่มไปเป็นนักเรียนมีอยู่3กลุ่มชาติพันธุ์มีลาโฮนะครับอยู่121คนนะครับ มีกลุ่ม อาคา อยู่19คนนะครับ แล้วมีกลุ่ม นักเรียน ที่เป็นม้งนะครับ100เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย90ใช่นะครับอันนี้ก็เป็น109โอเคครับครบ103 319คน 100% สามเผ่าสมมตินะครับข้อมูลตัวเลขเป็นอย่างนี้ เมื่อได้ข้อมูลทั้งแยกตามเผ่าครับ แยกตามเผ่าสามเผ่า แล้วก็มีนักเรียนอยู่เรียบร้อยนะครับได้ข้อมูลหน้านี้ครบ บันทึกหน้าสุดท้ายอยู่ด้านล่าง หน้าสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่หน้าจอยืนยัน ก็ไปดูใกล้ๆนะครับว่าใช่โรงเรียนนี้ไหมนะครับ ตรวจสอบแล้วถูกต้องครับ ความถูกต้องของบันทึก ตรวจสอบก็ทำการบันทึกข้อมูลความสูงเรียบร้อย ก็จะโหลดหน้าจอที่แสดงผล โรงเรียนนะครับอันนี้โรงเรียนบ้านจตีอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราคลิกไปเมื่อสักครู่ ก็จะบอกเส้นทางการเดินทางจาก โรงเรียนบ้านจตีถึงสปป.เชียงรายเขต3และไปถึงจังหวัดนะครับมีระยะทางเท่าไหร่นะครับ สำนักงานเขตนี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น อ้างอิงที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เรามาดูนะครับข้อสรุปก็พบว่าผลการตรวจสอบนะครับระยะทางโรงเรียนเนี่ย ถึงเขตเนี่ย15 กิโลเมตร ครับนี่15 กิโลเมตร นะครับ และ ไปถึงจังหวัด ที่ครับถึงจังหวัดทั้งหมดเลย75 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงสุดนะครับอยู่ที่กิโลเมตรที่5นะตรงนี้ ก็คือ 1,147 หมายว่าทางเรียนที่เดินทางผ่านอยู่ในหุบเขาที่เดินทางความสูงนั้นก็จะมี นะครับมีความสูงที่กั้นไว้ก็จะเอาความสูงสูงสุดที่เดินทางผ่านนะครับ นั้นจะสูงสุดที่ 1,147 เมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับกับเกณฑ์ของโรงเรียน ที่ในจังหวัดเชียงรายนี่ก็544ก็แสดงว่าโรงเรียนบ้านจตีมีความสูงเฉลี่ยของจังหวัดนะครับ ทีนี้ จะรู้ได้ยังไงว่าความสูงเฉลี่ยมันอยู่ตรงไหนโปรแกรมกำหนดให้เองนะครับถ้าท่านอยากจะตรวจสอบนะครับให้ท่านคลิกที่นี่นะครับ เพื่อเข้าไปดูหน้าจอของ ที่เขาได้ทำการประกาศไว้ในระบบสารบัญของ กระทรวงการคลังเกี่ยวกับโรงเรียนพื้นที่พิเศษนะครับที่เขาได้กำหนดไว้ ไปดูหน้าสุดท้ายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายนะครับ544นะครับ นี่คือความสูงที่เขากำหนดค่าไว้ในค่าที่คณะกรรมการกำหนดอันนี้ท่านที่ตรวจสอบ พื้นที่สูงแล้วนะครับผมมี ตัวนี้เป็นประกาศรายชื่อของสำนักงานพื้นที่พิเศษท่านก็คลิกเข้าไปดูรายชื่อได้ตามประกาศของสพทนะครับ ซึ่งสพทประกาศเป็นสำนักงานพื้นที่พิเศษโรงเรียนเป็นสำนักงานพื้นที่พิเศษครับ ประจำปี 2560 นะครับ ซึ่ง ท่านสามารถเข้าไปคลิกดูที่ลิงก์ตรงนี้ได้ สักครู่นะครับ ถึงหน้านี้นะครับท่านก็ ทำการบันทึกนะครับบันทึกข้อมูลไว้ โดยขึ้นไปด้านบนของหน้าจอนะครับบันทึกข้อมูลนะครับ โปรแกรมจะทำการ แสดงหน้า ภาพ ก็บันทึกโดยให้คลิกนี้ครับปุ่มเชงครับ เชงเปลี่ยนเป็น แบบ PDF นะครับ ท่านก็ทำการบันทึกไว้ในตำแหน่งของ ที่ ท่านจำได้นะครับโดยใน My Document นะครับบันทึกไปครับเมื่อบันทึกเสร็จนะโปรแกรมก็จะบอกว่าบันทึกความสุขเรียบร้อยแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค โปรแกรมก็จะนำท่านไปเข้าสู่หน้าจอประเมินนะครับโรงเรียน ลองไปดูสิครับว่าที่โหลดไว้ ตามประกาศกระทรวงการคลัง ประกาศสำนักงานพื้นที่พิเศษนะครับอันนี้ของกระทรวงการคลังนะครับ วันที่ 21 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ใช้ในปีนี้นะครับก็ไปตรวจสอบดูนะครับซึ่งจะแยกเป็นรายจังหวัดมีโรงเรียนมีอะไรบ้างอยู่ในนี้ อันนี้ก็คือรายชื่อโรงเรียนนะครับ กลับมาที่หน้าโปรแกรมต่อนะครับ ก็ไปสู่การประเมินโดยคลิกที่ปุ่ม ที่ลูกศร ที่ดินสอนะครับมีคำว่า ข้อความว่าแก้ไขตรงนี้นะครับคลิกที่ดินสอตรงนี้ นี้ตรงนี้ครับคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดของการประเมิน การบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็ไปคลิก ข้อมูลนะครับแล้วก็ ทำการแก้ไขอันนี้ผมขออนุญาตไม่คลิกนะครับเพราะว่า เป็นฐานข้อมูลที่ผมทำในช่วงที่มีการประเมินอยู่ เมื่อคลิกเสร็จท่านก็ทำการบันทึกไปนะครับ บันทึกไป เท่านี้แหละครับก็จะเป็นการสำเร็จแล้วท่านก็ ข้อมูลเก็บไว้หรือท่านจะกลับมาพิมพ์ที่หลังก็ได้นะครับทำการบันทึกข้อมูล การประเมินโรงเรียนของท่านออกมา แล้วก็จะมีการเซ็นรับรอง เพียงแค่นี้หน้าที่ของโรงเรียนที่ทำการบันทึกข้อมูลก็เสร็จแล้วครับท่านต้องการแก้ไขข้อมูล ก็คลิกกลับมาตัวนี้ ถ้าท่านจะเข้าข้อมูลไปแก้ไขข้อมูลจากหน้าแรกก็ เข้าไปหน้า เว็บไซต์เดิมนะครับ ครั้งแรกนะครับ นี่ก็คือวิธีการบันทึกข้อมูลของ ส่วนของโรงเรียนนะครับ